สวัสดีครับผมที่ช่องรถบ้านๆนะครับผมวันนี้เรามีทีเด็ดมาเอาใจสายเรโทรนะครับผมใครเป็นสายเรโทรกระบะช่วงสั้นพลาดไม่ได้นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Hilux นะครับ เอ่อม้าดำนะครับช่วงสั้นสี่ขอแท้นะครับผมตัวนี้เป็นรหัส แอล เอ็น สามสิบ นะครับเป็นดีเซลจากโรงงานเลยครับผมนะฮะ ถ้าเป็น อาร์ เอ็น จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับถ้า แอล เอ็น รหัสจะเป็นดีเซลแท้โรงงานนะครับผมเครื่องไม่ได้เปลี่ยนมานะครับผมดูเลยครับ ไฟหน้านะครับทำเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผมสวยมากเดี๋ยวให้พี่อ้วนเปิดให้ดูนะครับผม
ทรานส์ฟอร์เมอร์
<laughs> เครื่องดีคันนี้เครื่องดีสุดๆผมบอกเลยเครื่องดีมากนะครับผม นี่ฮะ คันนี้มันไปได้หลายแนวคือถ้าใครอยากจะเก็บแนวคลาสสิกเดิมๆก็ไปหาล้อแบบออกฝาตบใส่ล้อก็พอแล้วไม่ต้องทำเยอะแต่ถ้าใครอยากจะให้ดูวัยรุ่นก็โหลดเตี้ยหน่อยนะครับแล้วก็ใส่แม็ก เรโทรสักชุดนะครับคันนี้ ติดตั้ง power มาเรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะ ขับเบาๆเลยครับในเมืองในเมืองอะไรเลี้ยวขับดีมากครับคันนี้นะฮะ อ่ะมาไล่ดูกันนะครับ สีสันสวยนะครับผม สวยใช้ได้อ่ะประมาณใช้ได้โอเคอ่ะนะ ดูครับ โอเคเลยนะครับผม รถเก็บสีมาแล้วนะครับผม ก็คือปั้นมาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเนี่ยครับเซซีดำๆเลยครับเห็นไหมครับ นะฮะ ลอนกระบะ เดิมๆครบนะครับผมเสาหัวเตียง มีครบนะครับคันนี้นะครับเสาหัวเตียงครบเลยนะครับผม เดิมๆเลยโอเคให้พี่อ้นเปิดข้างในให้ดูหน่อยครับผม ภายในก็เดิมๆนะครับผม นี่ครับ เบาะเดิมๆนะครับผม อ่า เดิมๆประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สายเรโทรนะครับหลังหลังคาก็เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวพี่อ้นสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูครับคันนี้เครื่องดีจริงผมการันตีเลย เพราะว่าคันนี้ไปขับกลับจากเชียงรายมากับพี่อ้วนเลยนะครับผม ให้พี่อ้วนสตาร์ทให้ดูนะครับ
เอาหัวแป๊บ
จัดเลย คันนี้สตาร์ทง่ายครับ จอดจอดกี่วันหลายวันก็สตาร์ทง่ายครับผม test มาแล้วฮะอากาศเย็นก็สตาร์ทง่ายครับ นะฮะเพื่อเปิดไฟหน้าโชว์ไฟหน่อยครับผม นะครับไฟหล่อๆเลยครับ พี่อ้วนลงมาหน่อยครับผม พี่อ้วนลงมาหน่อยครับ เปิดไฟไว้เลยไม่เป็นไรสตาร์ททิ้งไว้เลย ปิดประตูเลยพี่ นี่ครับผม โอเคครับปิดฝากระโปรงหน่อยครับผม กลางคืนจะดูหล่อกว่านี้อีกนะไฟสวยมากครับ ดีเซลเครื่องแน่นๆเลยครับปัญหาความร้อนไม่มีคันนี้ผมการันตีให้นะครับเขาไปขับกลับกันมารู้มืออยู่นะครับ เฟืองท้ายอะไรดีหมดครับคันนี้นะฮะ นี่ครับดูครับ ยิ่งปิดยิ่งแน่นครับสวยจริงครับคันนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกครับก็เหลือไม่กี่อย่างนะครับที่ต้องไปทำนะครับก็อาจจะเอ่อหาล้อหล่อๆใส่สักชุดนะครับหรือถ้าใครอยากจะแบบ เก็บความเดิมๆก็ฝาตบเลยฝาตบเงินๆนะครับ นะฮะ ใส่เอาก็พอแล้วนะครับ คุณค่าทางใจนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับช่วงสั้นครับช่วงสั้นแท้ๆครับคันนี้นะฮะ แอล เอ็น สามสิบ นะครับ ถ้าเป็นยาวเนี่ยรู้สึกรหัสถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น สามสิบห้า มั้งถ้าเป็นดีเซลจะเป็น แอล เอ็น สามสิบห้า เบนซินก็เป็น อาร์ เอ็น สามสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นช่วงสั้นก็จะมีทั้งดีเซลและเบนซิน ดีเซลก็จะเป็น แอล เอ็น สามสิบ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าเป็นเบนซินก็จะเป็น แอล เอ็น ไอ้ อาร์ เอ็น สามสิบ อ่า ประมาณนี้นะครับผม นะครับ นี่ฮะ ก็ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยนะครับผม แต่คันนี้สรุปคือคันนี้เลยอ่ะ แอล เอ็น สามสิบ นะครับ ดีเซลแท้แน่นอนโรงงานนะครับผม เพิ่มเติมก็คือติดตั้ง power ให้แล้วนะครับ ขับนิ่มมาก เครื่องดีนะครับ ผมบอกเลย ออกทริปวิ่งทางไกลอะไรสบายนะครับผม นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ กระบะดูอีกทีครับ ลอนกระบะโอเคนะครับผม ครับ เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ แบ่งปันกันไปครับผม โอเคนะครับผม ยังไงสนใจติดต่อนะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ ทางเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ อยากได้เพิ่มเติมก็ add ไลน์มานะครับ หรือวิดีโอคอลมาคุยกันก็ได้นะครับผมถามความเห็นพี่อ้วนหนะครับผม คันนี้ขับจากเชียงรายมาเป็นไงบ้างครับผม
โอเคเลยครับผม
ปัญหาความร้อนไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีครับผม
ครับ ลอง test กันแล้วครับ ขึ้นดอยมาหลายดอยอยู่เหมือนกันเนาะ กว่าจะเข้ามาที่เชียงใหม่เนาะ
ม้าดำก็ทนทานอยู่
มันทนอยู่แล้วครับ รถตัวนี้ฮะ โตโยต้ารุ่นเก่าๆ มันก็เลยเป็นตำนานมานะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามช่องกันนะครับผมสวัสดีครับพี่อ้วนครับ
แนว แนวเรโทรครับผม
ครับ สวัสดีครับ